โอ้นี่เนาะ ปลาเขากับเปลือ
สวัสดีครับ
เห็ดโคน
วันนี้เฮามาปะกัน
นี่เห็ดโคนดำเนาะ แดงกะ
เป็นประจำกับ
ไป ดูพอสักหน่อยนะครับ
ทีมงานเมียนาย จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป
สวัสดีครับ
ม่วนอกม่วนใจ
อ่าวันนี้นะครับมีโอกาสดีนะครับเนอะ
ขาดบ่ได้ก็อย่าคาดจื
ช่วงหน้าฝนนะครับ
อ
แปลงเปิ้น
อ่าเขาจะมาดูวิธีการทำ เยลลี่ เนี่ย วุ้น หรือว่าเพี้ยง ไม้ไผ่นะครับโดยหัวหน้าคมสันนะครับ เดี๋ยวเขาจะแนะนำวิธีการทำนะครับเราทำเอง อ่าบางคนก็จะหาเอาที่แบบว่า มันเกิดธรรมชาตินะครับแต่อันนี้เขาจะเนี่ยเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนนะครับในการทำนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปเก็บก่อน เพราะว่าหัวหน้าคมสันเปิดฟันไว้แล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามนะครับ สมมติ ในใจมือ อันนี้ จะเป็นไม้ไม้อย่างนี้หัวหน้า
บง
ไม้บงนะครับ เขาเลือกเอาต้นแบบไหน หน่อมันกะ
หนอมันเนี่ยกะหนอใหม่เลย
อ๋อ นี่เป็นหน่อไม้นะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือดีกว่า อ่านี่ลักษณะของหนอนะครับ เป็นหน่อไม้
การทำให้ฟันเอามีด
ใช่ไหมบง
มีดฟันเลยนี่
เดี๋ยว
ฟันตะคอมันน่ะ
วิธีทำ นี่อะไร
เอามีดฟันไว้คอ
อ่า
มันพดมันพดหากัน เนี่ย
อ๋อฟันกี่ข้อ
แต่แต่ห้องก็
อ๋อ
ฟันไปเลยเนี่ย
ฟันให้มันทะลุไปเลย ถ้าเป็นนอมันฟันง่าย นี่ครับ เอาตรงข้อนะครับเด้อ ฟันข้างไหนก็ได้เนาะ
ทางได้หมด
อ๋อ ฟันไว้สองสามหูเลย
เนี่ยกะ ประมาณไว้อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
อืมพอดี
นะครับ
ถ้าเจ็ดวันแปดวันมันจะออกสีเหลืองๆไว้อะ มันจะเริ่มแก่
อ๋อ ถ้าสักหกวันนี่เนาะ
อืม เออ
ถ้าเกินแปดวันไปแล้วมันจะออกแก่
อืม
ออกเหลือง
เจ้าก็หั่นเฮ็ด
<laughs> โอ้มาป่าดึงสปะเนาะ โอ้เฮ็ดขน ป่าเนาะ
พี่ก็ได้น้อยมีคนดำ
<laughs> นี่หลายอย่างเนอะหัวหน้า อ่า อ๋อนี่ต้องใจไม่บงอย่างเดียวอะ
อืมแสงไว้ แสงได้ก็ไม่บงกันนะ
ไม่อื่นเป็น
มันเป็น
โอ้แล้วตั้งอีสานมันจะมีว่าไม่บงอี
ไม่สร้างนี่มีนะ
ไม่สร้างได้อยู่อี
อืมแต่เขาบอกจะแปลงได้ก็
อ๋อ ไหนฟันไว้อันไหนเรา
ฮะ
ฟันไว้อันไหน เล่มไหน
นี่ เนี่ยสีฟันไว้ หนอเนี่ย
อ๋อ นะครับลงร้อยติดฟันไว้
ครับนี่เนาะยันเนี่ย
นี่ไหม นี่มันเป็นนอ นะครับ อ่าแล้วอันนี้นะครับ นั่นก็แม่น ครับลงมาแล้ว
เดี๋ยวไปสังหารดังนอกเนาะ
เออเออเดี๋ยวไปพอตั้งนอก
นี่เป็นเป็น
อันนี้เราทำเองนะครับไม่ใช่ธรรมชาติ ทำมานะครับนอ อ๋อฟันเตือกไว้หลายๆเล่มเลยเนาะถ้ามีนอเนาะ
อืม
อ๋อ
เข้าอย่าง
อ๋อถ้านอสูงนี่เขาก็ขึ้นต้นไปตัวฟันไปตัวแล้วเนาะ
อืม เอาจะแปลงนี่นะ
อ๋อ วิธีการทำ เยลลี่ไม้ไผ่ หรือมันห้องห้องเพียงนะครับ ฟันตามข้อมันนะครับ ถ้าคนหมูหูกับหมูหูเต็นเนอร์วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพากันตีทั้งนอกเนาะมันหันทีนี้นะครับ
ยิงได้นัก
อ๋อยิงป้องใหญ่ยิงได้นัก
อืม ไม่เล่นไงไงนะนอนไงนะ
อ๋อ บงไก่ ไม่บง นี่นะครับลักษณะของไม้บง เป็นอย่างนี้ อ๋อนี่ก็แม่น
นี่เมียเนี่ยผมย่อย
อ๋อไหนเขาละ
เนี่ยเนี่ย
โอเค น่ามันย่อยลงอีก
อืม
ย้อนแสงมันนี่มันย้อนชัดป่ะ ย้อนแสง อ๋อ เป็นที่นะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาดูอีกทีหนึ่ง
<laughs> ตรงนี้ อาหารการกินของปลาเขากับปลาเลอะ ครับนี่ก็เป็นเห็ดโคน นี่เห็ดโคนดำเนาะ
แดงอ่ะ
แดงกะ
อืม
อ๋อ เนาะสีมันแดงแดง เจ้าไปเดี๋ยวไปฮื้ออุ้ยนวลใส่แกงนอวะ <laughs> ห้าหกจอก งูอยู่ นะสัน นี่ลูกนี่ แม่นกับแล้วกันเนี่ย
โอ้แม่นเลย
นั่น กุ้งใส่แกงนอกันเนี่ย เราอย่างมาใส่ซ่าเสื้อโอ้มันออกแต่ฟังอีก อุ้ยน้ำ อ๋อใส่น้ำปูเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้ววันใจ
เพราะว่า เห็นลูกเครื่องมันตั้งได้ คุณ แดง เดือนบุตร
แบบนี้หมกน้ำมันนี่
กินเสียงจ้าลงไป
นี่โอ้ เต็มพื้นที่
<laughs>
โอ้
แก ไปใส่ลงมันเกิดในบ่นะตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
พี่ป้าเลาะข้างเนี่ยนะยัน
กะ
ให้คุณดำอ่ะ
อัน ออกแดดมันออกเนาะ วันสองวันแดดออกนะครับเฮ็ดก็เลยออก
ผมได้ของมันก็
มาเอามา พอว่า มันจะเป็นแต่ก่อนนะครับ
อันนี้มันได้ซับกัน
อืม นี่นี่เป็น อืมเป็นนักการ นี่
อืม
อ่ะนักเลย เดี๋ยวแต่หน้านะครับเด้อจะทำเมนูให้พอเดี๋ยวนี้มันตันนะครับ จอนมาด้วยนี่
มันเข้ามันได้ทุกอัน
เออ อ๋ออย่างนั้น
เดี๋ยวนี่มันเลย
หน้าผมแนะนำนะครับ บ้านไผ่มีไม่บงก็ร้องยากพอนะครับช่วงนี้ หน้าฝน นอก็ร้องออก
นั่นนะ
อืมอันกันน้อยอันกันหนัก แต่ทิ้งช่วงไว้ประมาณหกวัน
เจ็ดวันอ่ะ
เจ็ดวันกะ
อืม
อ๋อเจ็ดวันหนึ่งอืมหนึ่งอาทิตย์
นี่นะ แต่มันจอขาวขาวถ้าจะให้ มั่วแล้วแต่คนมัก จริงๆผมว่ามันนี่จับ
นุ่มนี่นะ
มันถ้า ถ้าหูมันน้อยมันก็มี <laughs> มันน้อย
อ๋อ ท้องฟันหูน้อยเออออกไม้ไผ่หูน้อย เออ จะมีน้อยตัวไป อ๋อ
น้อยไปเหี่ย
อืม
ไม่ได้มันหูจะปอกินนี่
<laughs>
<laughs>
เนาะ โอ้นี่กำลังเป็น
ที่เป็นน้ำนี่เอาใส่ไปเลยนี่
อ๋อกะ
ถ้ามันเป็นน้ำนะ เวลาเราไปไว้บ้านก็เอาน้ำใส่หน่อย
ฮะ
เอาน้ำ
เอาน้ำใส่ตัว อ๋อ
แต่มันก็จะด่างไปคนเดียวนะยัน
เอาน้ำใส่แล้วมันกระด้างเลยเหรอ
เออเนี่ยที่มันเป็นน้ำมันเท่านี้นะถ้าป้าเป็นน้ำนะมันเป็นตัวไอ้เดียวนะเขาทอกใส่เลยเดี๋ยวไว้สักกำมันก็จะด่างคนเดียวนะ
อ๋อหมอก็นู้นมันจะเป็นน้ำในอันใจเลย
เออมันจะเป็นก้อนมดนะ
อ๋อ
เนี่ยเป็นน้ำเนี่ย
อ๋อเป็นน้ำ อ๋อถ้าเอาน้ำใส่จะเป็นก้อนเลย
อืมมันจะด่าง
เออ นะครับ วิธีหากินหาอยู่แบบจนบ้าน อืม
ถ้ามันเป็นน้ำมันจะนี่นะ
แต่ อ๋อเป็นน้ำแล้วจะเป็น วุ้น โอ้นี่เหรอ นี่นักเนาะ มันหูไงนะครับนี่
ปงนี่กันแรงนะ นี่มันได้ซับมันถึงไป
อ๋อ
จึงแปลงไว้ตั้งไปปลาย
เออ
แปลง
ไปอี้ไปนอนนี่นะ
เออ
อืม อันนี้เป็นไง
ที่เขาได้ซับไว้ก็มันจะมีนะ
โอเค อ๋อ ที่เขาซับมาถึงกับหมูมีนะครับ นี่นะ แบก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  อันนี้เหมือนกันใครได้วิธีเหมือนกันนี่นะ
เนี่ยหูน้อยใช่
นะ
ไม่หมูน้อย
โอ้มันเป็นไม้ช้างนี่เป็นไม้ช้าง
อู้น้ำออกหมดแล้ว
นี่ก็หน้าเหมือนกัน นี่มันจอดคอนะมูนั่นน่ะ
เฮ้ยเนาะไหนนะ นี่ ไปปิ้งเลยนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
บ่ลงนะ
ตัน ตันงาน หนวดเดียวแต่
พุ่นกับต้นพุ่นกา
ไอ้ได้เฮ็ดก่อนตรงนี้
ไปเตะอ๋อไปได้มาอย่าง
ฟ้านี่มูแล้วเนี่ย
โอ้
ฮะ
เนี่ยได้เนมโปเนี่ย
โอ้ยคนแดงนักนะ
อืมออกแล้วเคย
โบถูกไปออกอย่างไปไปดีลง
ออกกะ
บนนี่กันนักอะทางบน เออที่โรงเรียนน้อยว่าไอ้ละจีเฮ็ดไว้ให้นะจีคนแดงอ่ะ
ดู
ว่าอะไรดู
พักกันสักเดือ
ไม่นี่มีโมตันนี่คนแดงออกนักเลย
โอ้ นี่ โอ้นี่เต็มด้วยเนาะ
อ่ะอ่ะเอาเปิดปาดไอ้ตัวเคาะ
เดี๋ยวกันเนี่ยกินมากัน
เออเอออีกอ่ะ
ของธรรมชาติ
แน่น อ่า
อร่อยครับอร่อยื
อ มท่าก็ท่า
กำหายกำหัวมีหูกำหัว
เขาจะกินแต่ละเตือเขาต้องฟันให้หนักๆเลย อย่างนี้เหรอ
แปลงไม่ได้หลายอ่ะ
เออ
มันต้อง
มันแปลงมันหนักๆหน่อย
พอไม่ช้างเด้อมันเห็นเล่มมันถ้าไม่ช้างเออไม่ช้างบนนั้นก่อนเลยเนาะ
มันเป็น
สร้างต้องเป็นวะ
ทำแต่เขาเขามันจับหนาอู้ถึงมันเป็นคนเดียวน่ะ
เออมันเป็นเขาต้องซ่อไม่สร้างเขาต้องซ่อมันจะเป็น
อ่า
นี่เหรอ
สร้างมันเป็นคนเดียว
หาเจ้าอย่างยืนพอมาหูกับไปมันป้องมันลั่นๆมีดจดลงมาเลยมันได้กินแน่นอน
ห้ามย่อยเนาะ
มันต้องนั่งย่อยเป็นร้านแล้วเป็นกินละ
แกเอามา
โอ้
โอ้ยอย่างนี้ได้นะ
โอ้โห
ทันไร
มีดมือ
ดังตีนนะ มีอยู่ โอ้ยขวดเอาอย่างนี้ดู มีครับ
ไม่มีนะเนี่ย
มีอยู่ด้วยนะฮะดอกทางไหนเนี่ย
เนี่ย
ในหัว เนี่ย
โอ้
ตึกมาแล้วเนี่ย
ใส่ปิ๊กเลย
อืม
ครับที่ปุ่นผมแปลงก็ได้จะนักไหนไทย ตีหันนี่หลุมมันเนี่ยปากตังเข้าบุญนั่นน่ะ เข้าห้างบุญนั่นน่ะ
โอ
โอ้
นี่นักเด้อไอ้พาพาได้กูนี่
อันเตียน ได้กะได้เตียน นี่มันอันใหญ่ดีปุ่นเนี่ย
พาให้พอกันมาป้องเนี่ย
อ๋อกวางเรื่องมีมี
ฮะ
มีกำจะเต้าได้
เออ
เนี่ยมันโบ๊ะนะ
ก็เรียกกะ กำจะเต้า
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ข้างหน้ามันเข้ากะ
อืม
แม่ ก็ว่าเปิดเนี่ยจะได้กัน
ต้องให้มันโผล่หากันเลยไหนใช่
อ๋อ
ลวดโก้ป้องหากันลงหากัน
เออถ้ามันบาถ้ามันบาลง มันแบบ
ทะลุจะได้
อืมเป็น
อ๋อ
ทะลุฝั่งนี่ไปถึงฝั่งปุ้นเลยเหรอ
เอี้ยกะอย่างเอี้ยกะ
สับคอสับคอ
เนี่ย
อ๋อเออมันแตกอ๋อเฮ้ย
เออให้มันแตกหากันเนี่ย
ป้องหลุมตรงบนห้องพาเลย
อืม
อ๋อนะครับเด้อ มันจะว่าซับเฉพาะป้องนะซับตัดคอมันนะครับอืม
นาทีของเขาวันสองอันได้ แล้วมันทะลุกันครับ
อืม
ตากระเปียกอะปลาสางมันหนัก ปลาตากระเปียกนี่โอเตยังว่าเด้อไปส่องไปคืนเหมาะ
มันคือทำไงล่ะ
มันดูไกลหน่อยไม่วันมันห้อนไกล ไม่วันนี่มันมันเกี่ยวอยู่บนเออไปคืนอยู่บนเราขึ้นอย่าเขาขึ้นเอาเอาขึ้นพันแล้วอย่า
นั่นเนี่ยหมอ
ก็ไปไม่หิวเขาก็จะเอา
นี่เอาไปย่าเมนูต้องไปล้างกันเนาะ
ไปล่างวะ
เดี๋ยวก็ใส่เอาอ่ะ
ฮะเอาใส่เอากะใส่เอาเศษ
อืม
ใส่เนี่ยความจริงมันก็ก่อยๆอู้ถึงนี่มันก็ไปไปให้ได้
หญ้าเศษอย่างออกเนาะ
อืม
ใส่อย่างเอาเรียบร้อยแล้วก็ดีๆนะก็
เรียบร้อยอ่ะยังว่านะก็มัน
อ๋อมันต้องไปล้าง
อืม
ศัตรูหนักยุงกะ
อ๋อ ใส่หมกเศษไม่เศษอย่างดำๆออกอย่างอันนะครับ
เปิ่นของเปิ่นได้เปิ่นยังอีเปิ่นก็ไปถึงมาเปิ่นย้ำได้แล้วก็อย่างนี้นะเปิ่นไปเอาอย่างเปิ่นก็ก่อยเปิ่นก็ข้อเอาที่มันเป็นการนี่อะอันที่มันดีก็มาเอา
อ๋อ อืม นี่แหละหมอ
อันนี้จะลาฟังครับ
ภารกิจนัก
จะลาฟังไว้ร้องเพลง
อ๋อ
ปิดไฟอย่างต้อง
ห้ามไปกะ
บึดออกไปห้ามไกลจะไปแปลงรถเลยรถมันคาด
หึ
ไอ้ยันมันมีเออมันมีหลายอันผมน้ำมันมันผมไหลอะนะ
มันขาดหมด เติมน้ำมันขาดอัน เยลลี่เยลลี่ เยลลี่ไม้ไผ่ ฝีมือหัวหน้าคุณ
งืดงืดแต่
อืม จิ้มเหรอกะ
ฮะ
เห็นจิ้มเหรอกะ
งอกอ่ะ
คนไทยตัวบริกินมือพอด้วยก็ไม่ไหวเสีย
แต่
เนี่ย
เน่าก็อัน
จะแก้เนี่ย
เอ้โอ้นี่มันดำแล้วเนี่ยสันวะ
โอ้โห
โอ้ยมามาจิ้มหมดเหรอ
ปะแกะปะแกะ ว่าเพิ่นโอ้กำลังเงินอยู่ตะก้าอย่างนี้
เนาะแดดส่อง
น่าจะเป็นเงินอยู่ดอก
มันแตกเอียน
ฮะ
ไม่มันแตก
นี่น่าจะเหมาะน่าจะเงินอยู่เอาลองลอง
อืมจิ้มพอ มาจิ้มพอสักหน่อยนะครับ อืม มันมีรสชาติสักอย่าง
ได้ใส่พริกใส่เกลือ
มันมัน มันได้ไปปรุงเดือดเนาะ
แต่ครบมัน
มันมันกรอบกรอบกรุบกรุบ หอม กินอะไรเหรอ กินเหยื่อไม้ไผ่อืมเหมาะอยู่ อืมเน็ตเน็ตเน็ต ที่ไหน
ก็เอาไอ้ยันเห็นเบ็ดนี่ปลาเข้าหันบอก
ปลาเขาป่า
อืม หน้ามันหนักอยู่สัน
โอ้ที่มันแห้งก็แห้งแล้ว
มันยังว่านะเอ้ยลมนะไอ้ใส่
บลม
แสนแปลว่าเห็นตีใส่จะมี เมกะบุญ
มีแล้ว บ่เป็น
<laughs> เป็น เอากะไม่มันดีได้หันวิธีการนำนะครับอืมเผื่อเอฟซี
เดี๋ยวให้ใส่ซับไปฮะนะ
อยู่แถวที่มีต้น ก่อบงนักๆนะครับเพิ่นจะได้ลองไว้เนี่ยพอนะครับ ช่วยธรรมชาติ ถ้าของธรรมชาติกับแหมยังมันจะเป็นเองทีนี้เขาก็ บังคับให้มันเป็นนะครับ วุ่น
เอาแปลงไว้อีนั่นติ้นเนี่ยมันจะออกขาวๆอีนะ
อันนี้เขาจะเนี่ยได้เฉพาะหน้าก๋วยเตี๋ยวนอมันออกกันเนาะ
เออถ้ามีนอไปแปลงได้ยัง
เออหัว
ไม่ไปเกี่ยวหมีเบี้ยงละ
ฮะ
ไม่ไปเกี่ยวหมีเบี้ยงละ
มันบ่เป็น
เออไม่ไผ่อื่นก็เป็นนะหมอ อ้าทำไมอีมันได้มันจะได้กินเนี่ย
อ๋อแปลงก็ได้
แปลงได้มันเป็น นี่ก็น่า มันนี่นะเก้านี่มีกะ
อืม ไปนะครับต่างคนต่างมีภารกิจอันนี้ขอบคุณหัวหน้าคมสันครับผมอืมขอบคุณไอ้ชัยด้วยนะครับ
เออ
ขอบคุณครับ
เจมด้วยกันเนาะ นะครับอันนี้ก็มีเอาวิธีการทำ เพียงเออไปห้องอย่างเหรอ เพียง
ภาษาไทยอย่างหัว
หรือวุ้น หรือเยลลี่ไม้ไผ่
ทำ เอ็ดภาษาไทยเอ็ด
<laughs> เมนูมาทำเมนู <laughs> ลดความอ้วน นะครับ
แล้วผมแปลงผมขึ้นแปลงอะไรขึ้นแปลงเป็นนักของของซับ
จะได้ก็ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ
เพราะว่า ตั้งกลางๆมันหูมันใหญ่เนี่ย
คือใครมีบ้านที่มีต้นไผ่ต้นบงนักๆนะครับลองไปทำดูนะครับเด้อ
พอตั้งเขาแปลง ข้างๆอีมัน
โอเคนะครับคลิปหน้าพบกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
มีมี